สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 3 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดค่ะ จากปู่วัดป่าอุดร หลังจากงวดที่แล้วตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข้ามาทั้ง 08 แล้วก็ 05 ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ปู่ได้มีตัวเลขต่องวดมาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อค่ะเด้อ เอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญพร เจริญพร
คือเก่าค่ะปู่มื้อนี้
อยู่มีผู้คุณยายมานำเนาะ
จ้าปู่
มีคุณยายมานำ แต่ปู่ก็เตรียมไฟไว้ถ้าแกงนี่ดอก มาค่ำก็ดี
ค่ะปู่
แรงอีกหลายแน่จักหน่อย ให้มันแรงก็ดี นี่เนาะ หลักฐานเก่าเนาะ
ค่ะปู่
หลักฐานเก่า เอา
อยู่เฮียงกันเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
เอ้า ผู้แม่ ฝันเห็นผู้แม่เนาะ หลายปีแล้วบ่เห็นเพิ่นนะ
ค่ะ
หลายปีแล้วบ่เห็นเพิ่น พอดีกับเพิ่นมาหาเพิ่น สิบ่แม่นบ่ ซั่นดอก แม่นอีหลีบ่นี่แม่
จ้า
เออ เห็นทั้งผู้พ่อเนาะ
ค่ะ
น้ำมื้อนั้นเพิ่นบอกไปอัดน้ำ น้ำขาดซาขาดไส้แม่มันนี่ คือขาดคักขาดแน่เจ้า น้ำฝนมาจังได๋บัดนี้ จังดอกเต็มไฮ่นาขาดไหลกันลงแม่
จ้า
ผู้ว่า เออ แตกคักแตกแน่เลยเด้อบัดนี้วะ ขาดแตกหมดบัดนี้ซั่นดอก
ค่ะ
แตกบนแตกล่างเด้อบัดนี้วะ
ค่ะ
คันฝันจังซี่วะ เลขเข้าตัวนี้ซั่นดอก แม่นอีหลีอะ
ค่ะปู่
แต่ว่าบ่ขามตัวยังวะ
ค่ะ
สามตัวนั่นอยู่นั่น ปู่ก็ น้องสาวเพิ่นว่านั่นนะ ผู้มาขอเขาเพิ่นว่า 730 นั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้น้องสาวเพิ่นขึ้นว่า 750 จังว่าแม่นว่าซั่น
จ้า
มันบ่แม่น 730 750 ว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ น่าสิว่า 850 ก็บ่ว่าก็สิได้สามตัวนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งก็ยังว่า อันอยู่คลิปนี่ก็มีเท่าไหร่ล่ะ มีเก้าเด้ นี่ล่ะ คลิปนี้มีเก้าเด้ มีเก้าอยู่คลิปนี้ไหนเนาะ ใบใดบ่เว้ย มันทิ่มแล้ววะ มันมี 950 นะ
ค่ะปู่
950 นี่ นี่เด้คลิปที่แรกเนาะ
ค่ะ
นี่เด้นี่เด้คลิปที่แรกก็เลยนี่อย่าเป็นเข่าอันนี้ก็เป็นเก้าเป็น590นี่ก็เลย
เกือบเป็นสามตัวต้นเนาะค่ะปู่เนาะ
อันนี้ก็เป็น 750มันนี้ว่ายับเป็นนั่นก็ยังวะ
ค่ะ
บัด8มันจงไว้มันออกซ้ำยังวะ <laughs> เอาว่าไปหยังเขาบนเขาล่างอยู่ดอกเนาะ
ค่ะปู่เขาบนเขาล่างอยู่
แต่ว่าตัวนี้ก็นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี่วันพระเพิ่นมาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นก็เลย ทั้งช่องเพิ่นเข้ามาปู่ก็เลย เอามาลงน้ำอีกได้ตัวเก่าก็เลยเมื่อคืนบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเมื่อคืนวันพระเด้
จ้า ค่ะ
เมื่อคืนวันพระเพิ่นเลยบ่ได้มา วันนี้เอาหมดไม่น้อยมาเนาะอันนี้เก่าเนาะ
ค่ะปู่
อันนี้เก่าที่ผ่านมาตัวนี้บ่ทันเขียนลงนี่ตัวนี้ที่ตามอยู่นี่
42 นี่
ตัวผู้แม่นี่บ่ทันออกนะ
ค่ะ
ออกบ้านเลขที่ ออกบ้านเลขที่108เนาะออกบ้านเลขที่
ค่ะ
มันเข้า50 50มีทุกใบโลดมา50วะ
จ้าปู่
50นี่ แต่ว่าตัวนี้มาล่าสุดนี่ก็จังไหนเนาะนี่เนาะ01นี่เด็กน้อยซื้อถาดนี่ก็เลย บ่ทันออก
ค่ะ
เอา อันใหม่เนี่ยบัดเนี้ย
อันใหม่เนาะค่ะปู่เนาะ
เอางวดนี้บัดนี้
ค่ะ
งวด16ธันวาบัดนี้
ค่ะปู่
หลักฐานเก่า เอาบนหลัง
จ้า
เป็นเลขเพ่งเด้อ
ค่ะ
บัวเมื่อคืนนี่ปู่เพิ่นบ่ได้มาปู่ก็เลยบ่ได้ฝันบ่หยังนะบ่ได้ถามเพิ่นว่าที่แรกว่าสิถามเพิ่นว่าตัวเก่าสิเอาบ่เอาจังซี่นะคือ
ค่ะปู่
ให้สองเที่ยเราสิออกงวดใดนะ
ค่ะ
บัดนี้ เช้านี่ปู่ก็เลยมา บ่นั้นก็เลยบ่ได้นะก็เลยมาเพ่งให้เพิ่นมื้อเช้านี่
ค่ะ
มาเพ่ง ก็เลยได้095ได้3ตัวทั้งใต้นี่ได้แต่2ตัวเดียว
ค่ะปู่
ได้2ตัวเดียวก็เลยจับออกจากนี่ล่ะไปลงไปใส่
อืม
ก็เลยเอาเป็น25 20จังซี่ล่ะ
ค่ะปู่
ก็ตัวนี้ก็29เอาจากนี่ล่ะ
จ้า
ที่จริงได้คู่เดียวนี่ทั้งใต้นี่เห็น2ตัวเดียวนะแต่ทั้งเทิงเห็น3ตัวอยู่
ค่ะ
เป็นเลขเพ่งเด้อแต่ต้องรอนิมิตฝันปู่อีกเทีนึง
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอนิมิตฝันอีกเทีนึงเพราะว่าต้องมีฝันนะต้องมีนิมิตฝันพอเมื่อคืนนี่ปู่เป็นวันพระเพิ่นมาให้บ่ได้นะเพิ่นอาจสิบำเพ็ญ
จ้า
ภาวนาอยู่นะ
ค่ะปู่
อาจสิมาบ่ได้ นั่นก็เลยบ่ได้มาให้แต่มื้อแลงก็บ่แน่ดอกว่า
จ้า
เพราะว่ามื้อวานมื้อคืนนี่มันเป็นวันพระนะ เอาเขียนลงอีกตัวนึงเอาตัวเห็นผู้แม่นี่แต่เขามันจะมา42นะ
ค่ะปู่
เนี่ยปู่ลืมนั่นมีแต่2 2เดียวหยองนั่นใส่ไปเรา2 5นะไม่หาอยู่นี่นะ
ค่ะ
มี0อยู่นี่ก็แล้ว2ใส่ที่จริงนะเจ้มันตัวเลขตัวของเพิ่นมานี่เขียนลง กลางนี่ก็ได้
นี่นะ
เขียนลงตอนนี้ก็ได้นี่เขียน
เอากันว่าอยู่ในกระดาษห้อง
เอาห้องก็ได้ เป็น42 ของเพิ่นแม่นเขียนต่อกันมาหั่นล่ะมันก็มี25แล้วก็24อัน42ของเพิ่น42อันแม่มาจะเป็น42นะ
นี่บอกค่ะปู่
ตามตัว42เขียนอีกตัวนึงเพิ่มอีกตัวนึงเนาะ
ค่ะ
เพิ่มอีกตัวนึง แล้วกันเล่นบนล่างได้คือเก่าเหรอวะเพราะเลขปู่มันเป็นเลขอันนี้
ค่ะ
บ่แต่ว่านั่นคันเฮาจับออกสองตัวก็เล่นบนล่างได้ บ่แม่นว่าเขียนไว้สองตัวที่เล่นตารางบ่แม่น
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้จับออกให้ท่อนละอันนี้ให้ใจเป็นจับออกเอาเพราะว่า
จ้า
เพ่งมื้อเช้าได้
ค่ะ
095อันนี้เป็นตามเลขเก่า
จ้า
เพราะว่าตามเราก็บ่ทันออกเพราะว่าปู่ฝันได้ครับปู่เลยมั่นใจนะแต่ว่าเมื่อคืนว่าสิถามเพิ่นแล้วว่า
ค่ะ
เลข519นี่สิออกงวดใดซะนี่
ค่ะ
ตอนปู่ลงสองเที่ยเด้นี่
จ้า
เลขตัวนี้นะพอปู่ฝันคักนะขอเพิ่นแล้วเพิ่นให้เลยก็เลยตามนะ
ค่ะ
ที่จริงคือเพ่งได้มื้อเช้านี่มีแค่นี้
เอามันกับตัวเลขคล้ายๆกันเนาะค่ะปู่เนาะ
ก็นี่ล่ะ0กับ1เป็นตัวเดียวกันก็สมมุติมันสิบ่ให้งวดนี้ซะเด้นี่น่ะ
ตัวเดียว ค่ะ
ปู่ก็ว่าอยู่แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นมาบ่ได้มานะ
จ้า
ปู่ก็เลยบ่ได้นิมิตเมื่อคืนนี้ก็ได้
ค่ะ
ได้จักนาทีแล้วล่ะ
ค่ะปู่
ก็ นี่ล่ะปีแนวทางปู่ก็ จับออกให้เป็นสองตัวก็สิว่ามันหลายก็บ่แม่นเด้
จ้าปู่
อันนี้คือตามเลขเก่า
ค่ะ ตามเลขเก่าเนาะเดี๋ยวมันออก
ตามเลขเอาเลขเก่ามานำก็เลยว่าบ่ทันออกปู่ก็มั่นใจนะ
ค่ะ
มั่นใจว่าต้องออกแต่ว่าสิออกงวดใดนะพอลงมาแล้วสองงวดเด้อเลขตัวนี้เด้อ
ค่ะ สองงวดค่ะ
สองงวดแล้วนี่ว่าหน่อยงวดบางหนึ่งหั่นก็บ่ยังบ่มานี่แต่ว่าคันผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อ
จ้า
เพราะว่า บ่ทันออกนะเมื่อคืนปู่ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าสิ ให้ออกงวดนี้บ่
จ้า
มันมาเพ่งมื้อเช้ามันเป็นตัวนี้เอ้ามันก็ซ้ำตัวเดียวกันตัวนี่เราเปลี่ยนแต่
ซ้ำตัวเดียวกันนะปู่
01แหม
ค่ะ
ก็ นี่เนาะแม่นบ่ก็เปลี่ยนแต่ 01แหมเอ้าคือมันสิให้งวดนี้ซะนี่
จ้าปู่
ยังว่าเดี๋ยวเบิ่งพวกเราเบิ่งนิมิตก่อนรอนิมิตอีกว่าเพิ่นสิมาวางได
ค่ะ
เจ็บผู้นั้นนะที่เพิ่นมานิมิตเข้าฝันปู่ก็สินั่นถามเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ว่าเลขตัวนี้ที่ออกงวดใดนะพอลงสองงวดแล้วบ่ออกเพราะว่างวดนั้น642ปู่ก็ตามสองงวดเด้
จ้า ค่ะ
ตามเลขโดยมากเลขเก่ากันปู่มั่นใจนี่ตามสองงวดนี่ออกแตกๆนั่นว่า
ค่ะ
เห็นว่าตัวที่64ปู่นำไปฮอดบ้านฮอดยายค่าซักแต่ผ้าแล้วบ่ห่วงตัวเลขเอาขี่รถนั่งไปให้ปานใดก็จังบ่เอาอยู่ 64ปานใด649อัน649 694เนาะ
ค่ะ
ทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
นั่งไปให้ตัวผู้มั่นใจนำก็ เป็น594นั่นก็เลย
ค่ะ
มาจับออกก็564ก็เขาเต็มๆอยู่นั่นก็เลย
ค่ะปู่
เสยเลยมันค่าซักผ้าคุณยายก็เลย เห็นมาหาว่ามันสิเอาตัวถุงปุ๋ยเงินสอบปานเนาะใส่มาให้เงินบัดนี้ว่าเอาไปบอกฮอดเฮียนบัดนั้นว่า
ค่ะ
มาฮอดแล้วบ่ได้ซื้อให้ซ้ำนั่นแล้วค่าซักแต่ผ้าหลาย เอานั่นละไอ้มิโซวิมานทั้ง
ค่ะ
FC มินเด้อ
จ้าปู่
เอาเป็นงวดวันที่
16ค่ะ
16 ธันวาเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
เอารอบนิมิตปู่ฝันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เอาเห็นแล้วก็เอาไปจับลอตเตอรี่ออกมาก็บอกไปหาเบิ้ง
ค่ะปู่
ก็เข้าสู่งวดละ
จ้า
เข้าสู่งวดว่าท่านหลุดจากงวดดอกแต่อันออกพรรษามาก็เด้
ค่ะ
บ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนอยู่ที่นี่ละสามตัวก็วังหนึ่งงวดก้อนก็061เนี่ยงวดนั่นก็เลยเข้าทั้ง70แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เอางวดนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างอยู่ดอกเอามีโชคมีหมานสุขผู้สุขคนเด้อทั้งเอ็ดมิน FC เด้อ
ค่ะ ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอา จับเงินแสนเงินล้านเห็นของปู่เราก็เลย
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ปลดหนี้ปลดสินเนอะเอาเจริญพร
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขต่องวดจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะปู่เรายังบ่ทันได้นิมิตใหม่เนาะพี่น้องเนาะปู่เราก็เลยเอาเลขเก่านะคะเลขเก่าที่ปู่เราฝันได้ตรงๆ519เนี่ยมันบ่ทันได้ออกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อปู่เราก็เลยนำมาสำหรับตัวเลขนี้นะคะ519นะคะเพราะว่าตัวเลขของปู่เนี่ยถ้าบ่ออกงวดนี้เนาะมันก็สิ ไปออกงวดหน้าจังซี่นะบางเทื่อเป็น3ตัวตรงพี่น้องคะปู่เราก็เลยนำพาพ่อแม่พี่น้องนำตัวเลขตัวนี้นะคะ519 19แล้วก็29นะคะส่วนเลขเพ่งค่ะเลขเพ่ง095 2542แล้วก็20ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเลขเพ่งของปู่นี่ก็คักคือกันพี่น้อง ที่เขามา2งวดต่อกันนะปู่เราก็เพ่งเอานะคะงวดที่ออกสัญจร332นะกับปู่เราก็เพ่งเอาคือกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขต่องวดนะคะจากปู่วัดป่าอุดรฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิร่วมทำบุญนะคะกับปู่วัดป่าอุดรนะคะสามารถติดต่อสอบถามเขามาทางแอดได้หรือว่าสิโทรหาปู่ได้ตามเบอร์ที่แอดได้เขียนให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่เราทั้งสิเปลี่ยนหลังคาแล้วก็สิ ไอ้ มองข้างๆกุฏิปู่ทั้งเทิงชั้น2นะคะปู่เรา ม้างออกเพราะว่ามันพังเนาะมันพังแล้วก็ฝนกระสาดจังซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องปู่เราก็เลยว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มี ไม้แอมที่เหลือจากการเฮ็ดบ้านของพ่อแม่พี่น้องสิเอามาสมทบกับปู่ก็ได้หรือว่าสิทำบุญกับปู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสะดวกโทรหาปู่ก็ได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าสิโทรเข้ามาหาทางเบิ่งแล้วรวย channel ก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ก็มีทั้งตัวเลขแล้วก็มีบุญมาฝากพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางค่ะมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทาง ดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ